ใช้เสียงผีมีด้วยนะ คือที่ไม่ใช่เสียงจริง ไม่ใช่เสียงจริงมันเล็กแหลมเกินไป แล้วเสียงผีนี่ใช้บ่อยไม่ได้ คนฟังไม่ได้รำคาญ
สักท่อนนะคะอาจารย์
สักท่อนอาจารย์
หนาว น้ำค้าง
เออ
ร่าง พรหม เนี่ย
ผมฝ
ตรงน้ำค้างนี่แหละ สูงปิดเลยเธอ มันเกินบรรทัด5 เส้น
ผมเคยฟังเพลงฝรั่งนักร้องฝรั่งคนหนึ่งก็จะมีร้องแบบนี้เหมือนกันนะฮะคือแบบขึ้นโน้ตปี๊ดปี๊ดขึ้นมาโน้ตเลยเฉยๆเลย
มัน
มันกลายเป็นของเขาก็ถือว่าดังกันนะครับเทคนิคนี้ยากนะ
บางอันจำเป็นต้องใช้ แม่บอกว่า ถ้ามัวไปหนาว แล้วน้ำค้างเนี่ยมันไม่หนาว แม่ว่างั้น ถ้าร้องหนาว
ไม่หนาว
น้ำค้าง มันหลบได้ แต่แม่บอกมันไม่หนาว ฟังแล้วไม่เพราะไม่หนาว
ต้องหนาวต้อง
แม่บอกว่าเธอจะต้องเบ่งเสียงขึ้นไปให้ได้
อืม
จะร้องอะไรให้ดีก็ตามอยู่ที่ใจเท่านั้น แม่บอก แม่สั่งไว้เลย อยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่อะไรทั้งสิ้น เราต้องสั่งได้ สั่ง
แต่เราขออีกสักครั้งครับไอ้ตรงหนาวเนี่ย <laughs> ขอ
หนาว น้ำค้าง นี่
มันได้อารมณ์หนาวแล้ว <laughs> เพราะน้ำค้างมันต้องหนาว
ต้องหนาวอย่างนี้ ถ้าไม่น้ำค้างลงมามันไม่เพราะแม่บอก ทำไมจะหลบไม่ได้ ต้องหลบเป็น อันไหน ควรอันไหนไม่ควร แต่อันไหนไม่ควรต้องเบ่ง ต้องใช้ใจและแรง เพลงไทยร้องต้องใช้กำลังภายใน
ไป
แล้วฝึกอย่างไร แม่ก็ให้ฝึกเรื่องหายใจนี่แหละ ไม่ได้ยากเลย ต้องหายใจแล้วเก็บลมในท้อง เก็บลมยาวๆ เสียงต่ำให้เขาแมวท้อง ออก เสียงต่ำเขาแมวท้อง เสียงสูงก็เบ่งลม เก็บลมให้ได้ ไม่มีลมไม่มีเสียง อ้าปากกว้าง แม่ไม่ได้บอกว่าอยู่ต้องหุบปากนั่งเรียบร้อยเหมือนที่ครูสั่ง คำต้องได้ แม่บอกว่า คำเนี่ยยัง จะออกคำต่างๆต้องชัด เพลงไทยอย่างเช่น หวานเนี่ยต้องอ้าปาก หวานเนี่ยมี ไม่ใช่หวานหวาน มันก็ไม่หวาน มันไม่หวาน แม่ว่าอย่างนั้น ป้าแต๋มมาได้ครูคนแรกคือแม่นี่แหละ ครูคนที่สองคืออาจารย์สงัดสอนโน้ต
น่าเรียนนะครับร้องผมชอบจังเลย
ร้องเพลงเหรอคะ
อยากร้องเพลงไทย
อ๋อ
แต่ว่าเสียงผมมันชาวร็อกโหดมาก
เอ้ยได้ร้องน่าจะได้
หนาวน้ำค้าง
เงา ต้องหลับตาปีด้วยนะ
หนาว ผมชอบครับผมชอบเพลงไทย
คือต้องแบบว่าพยายามให้ลมมันอยู่ในท้องเราเยอะหน่อย แล้วก็ก่อนเตรียมตัวก่อนร้อง คอต้องโล่งจมูกต้องโล่ง
ถ้าเป็นหวัดแย่เลย
เป็นหวัดอย่าไปร้องร้องไม่ได้
แย่เลยใช่ไหม
แม่ไม่ให้กินของที่อย่างเช่น
เขาไอด้วย
ยาสั่งอันนึงที่บอกว่านักร้องกินไม่ได้คือกล้วยบวชชี
อ๋อ
แม่ห้ามกินเด็ดขาดถ้าไปกินเมื่อไหร่นะจะทำให้เสียงเนี่ยเสียกันไปหมด มันจะ
เหนื่อยเหนียว
ยางกล้วยแล้วก็กะทิมันก็
เรียกสเลด
ใช่
จะไปเคลือบคอเราทำให้เหนอะหนะแล้วร้องไม่ได้แม่บอก
เบิร์ดกินได้ร้องไปเอาไว้ร้องเป็นครู จะได้แหบๆหน่อยผมว่า
แต่ว่าไม่กินแล้วเวลาแบบว่าจะร้องเพลง
ดี
แม่สั่งครูไม่กินเลยตลอดชีวิตเนี่ย
ว่า
ใครจะเอามาให้ก็เปล่า
นมกะทิ
กล้วยบวชชี
อะไรเหนียวเหนียวอ่ะ
กล้วยแก่ไม่กิน
แต่อย่างอื่นก็ไม่ได้ห้ามอยู่นะก็ไม่ได้กินกล้วยบวชชีอย่างเดียว
มะนาวได้ ไม่รู้
นี่
ใช่เราเล่น
มะนาวก็
ถ้าหากไม่อธิบายเหตุผลก็เนี่ยคนก็อาจจะนึกว่าอาจารย์ถือของไม่ได้ถือกินกล้วยบดชีไม่ได้คนนึกว่าเล่น
เหนียวเหนียวพอ
มันมียางกล้วย
ของ
มันมีไอ้เส้นใยของกล้วยซึ่งมันอาจจะลอกไม่
จะเฟื่อนเฟื่อนจะเฟื่อนเฟื่อน
เออ
หมดแล้วมันมีเส้นเส้นมันผ่านคอ
อ๋อมันจะทำให้เกิดเป็นเสมหะอะไร
แล้ว แล้วก็กะทิมันก็ทำให้เหนอะหนะคออีกต่างหากเวลากินของกะทิแล้วรู้สึกว่ามันต้องกินน้ำล้างคอใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่กินน้ำล้างคอมันจะเหนอะหนะอยู่ ไขมันติดไขมันพืช ติดอยู่ในคอ
ผมใช้วิธีซดน้ำจิ้มซีฟู้ดตาม ล้างคอ
ไว้นะถามอะไรไหม
มีอะไรไหม
เอาทาทาออกด้วยเห็นไหมทาทา
นะ
ไม่ไม่แล้วไม่เอา
ออก
ถามอะไร
แอนทำอะไรไว้
จานแล้วพวกเพลงชั้นสูงอย่างเงี้ยอาจารย์
เพลงชั้นสูง
ร้องยากไหมพวกนั้น
ก็ เท่าที่ครูนึกว่ามันจะชั้นสูงเนี่ยนะ มันก็คืออาจจะเป็นพวกที่
จะกินโต๊ะ
เขาใช้
ในพิธ
สำหรับี ในพิธีต่างๆหรือเปล่าแต่สำหรับเพลงพิธีต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นเพลงบรรเลง
อื
เพลงร้องยังไม่ค่อยมีนักหรอกนอกจากที่เห็นครูสิริพูดถึงเหกล่อมพระบรรทม
ม
นะแล้วก็พวก ที่ใช้ เพลง อะไรที่ ทยอยเดี่ยวอะไรซึ่งเป็นเพลงสูงที่ เวลาจะต่อร้องเนี่ยสมัยโบราณยังต้องใส่ขันให้ครู100 บาทซึ่ง100 บาทสมัยนั้นเนี่ยก็แพงมากทอง4 บาท
อืม
ซึ่งครูก็ยังไม่เคยไปขอต่อจากครูแล้ว มันนี่มันเลื้อหมดแล้วแล้วก็ ไม่ไหวแล้วที่จะไปนั่ง ต่อแล้วเราก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรด้วย
อืมแล้วเขา ที่ว่าใส่ขันต่อเพลงที่เขาเคยผมเคยอ่านเจอเลยนะเป็น90 บาทเป็น100 บาทเนี่ยแล้วจะเอาที่ไหนใส่นะครับเพราะว่าค่าเงินสมัยนั้นแบบโอ้โห100 บาทนี่มหาศาลมากอ่ะ
เยอะ
อืม
เขาก็ต้องเก็บเพราะว่าอยากได้เพลงนี้ ซึ่งเป็นเพลงสูงที่เธอว่าน่ะที่เขาจะให้กับคนที่ควรให้เท่านั้น
อ๋อ คือถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ที่เขาต้องการจะให้อยู่แล้ว
เพราะว่า คน ที่คนไม่ควรให้เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ก็ได้มัน
แล้วต้องมีพิธี
การหวงการอะไรมันมีเมื่อก่อน
ก็เลยตั้งค่าไว้สูงซะจะได้ไม่อยากให้ใคร
ตั้งค่าไว้สูง แสนตำลึงทองอะไรประมาณว่า แต่บางครูเขาอาจจะคืนให้ถ้าว่าสมมติว่าเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหา รักใคร่กันจริงก็มี
อืม
เขาตั้งค่าเอาไว้
อ๋อ
ครูก็ไม่ได้เคยไปต่ออะไรก็ไม่รู้จะไปร้องที่ไหนก็ไม่เอา
ไม่ผมก็เคยอ่านเจอเอ้ยโหตั้งค่าไว้90อะไรอย่างเนี้ยผมว่าเฮ้ยเงินเดือนสมัยนั้นยัง4-5
พอ
บาทเลยแล้วคน
อุ้ยน้อย
เพลง 90โอ้โห
น้อยน้อย
แต่มาปัจจุบันนี้ก็ถูกแล้วเพราะว่าไม่มีใครต่อไม่อะไรก็ยังเป็นราคาเดิม
ก็ 100อยู่
ซึ่ง ที่ครูตั้งเอาไว้เท่านั้น ตามที่เขาตั้งไว้
ก็ครู
โลกมันเปลี่ยนก็ราคาก็สูง
อะไร 50 ปีก่อนครูตั้งไว้100ตอนนี้ก็เลยยังตั้งไว้ 100 เหมือนเดิม <laughs> นี่ถ้าขึ้นตามมูลค่าทองในป่านนี้อาจจะเป็น500,000ไปแล้ว
ก็ยังอยู่ 100เหมือนเดิม จ้ะ
เออ
อ่ะใครจะถามอะไรอีกไหม
ไม่แล้วครับ
เอาละครับ
เดี๋ยว
อันนี้ขอเวลาไป15 นาที เป็นชั่วโมง
ชั่วโมงแล้ว
ไม่เป็นไรยาวๆเบิร์ด
พูดไปชั่วโมงนึงเหรอ
แกะถอดความเก่งไม่เป็นไรเบิร์ดพิมพ์ได้
เราได้
น่าจะเยอะนะครับ
อ่าได้ได้มาพิมพ์ได้แล้ว
ได้เราเล่นเดี๋ยวช่วยๆกัน
นี่ครับก็ขอบคุณป้าแต๋มมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับครับ
ยินดีเดี๋ยว คอยเจอกันมันเปิดเทอมไหม28เหรอ
28 ตุลาครับโอ้โหเร็วมากเลยยังไม่ได้ปิด
ครูสอนวันเสาร์อีกแล้วนะตอนเช้าแล้วก็ ถ้าเป็นภาคกลางวันนี่จะเอาวันไหนก็บอก